สวัสดีครับ วันนี้ก็รีวิว unbox เหมือนเช่นเคยนะฮะ กับตัว Japan Cup สองพันยี่สิบสาม สองพันสิบสาม อ่ะ โอเค ก็ตัวนี้ตัวแรกนะที่เป็นรถ รถประจำปีนะครับ ทีนี้ก็รู้แล้วเนาะว่ารถประจำปีมาเริ่มตั้งแต่ปีไหนนะฮะ ปี สองพันสิบสาม ตอนนี้ สองพันยี่สิบสอง ก็ ออกมาเกือบเกือบเกือบต่อเนื่อง แต่ไม่ต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็หยุดไปเป็นเอเชียชาเลนจ์แทนนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมหยุด หรือว่าอาจจะพอช่วงโควิดด้วยหรือเปล่า มันเลยแบบว่าติดขัดนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างแพงนะฮะ เมื่อก่อนผมก็เคยมีครอบครองแต่ขายไปแล้ว อันนี้ยืมเขามานะครับ ก็ประมาณราคาก็สี่หลักตอนนี้ เฉพาะ Thundershot Japan Cup สองพันสิบสาม นะ ตัวนี้สวยมาก รหัสจะเป็น เก้าสี่เก้าหกเจ็ด ก็หวังว่าจะมีรุ่นพิเศษ เช่นแบบว่าชุดรวม สิบ ปี ก็หวังว่าจะมีนะฮะ โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ อันนี้ก็จะเป็นล้อโตยางโดนัทนะครับ เป็นยางนิ่มนะ สกรีนลาย แจแปแจครับ สองพันสิบสาม นะฮะ จริงๆ ถ้ารุ่นไหน รุ่นที่พอหาได้ตอนนี้ที่ราคายังไม่แรงมากก็จะเป็น สิบสี่ ละมั้ง อืม โอเค นี้ก็ชุดเฟืองนะฮะ เอ อาร์ อันนี้โครง สีเทา นะครับ ซึ่งหายากมาก ตัว Body Thundershot ก็จะเป็นสีน้ำเงินกรมท่าบวกพาร์ทส้มนะฮะ จะตัดกันอย่างแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อห้าก้านสีส้มล้อโตนะฮะ ด้านเท่านะ และไฮไลท์คือสติกเกอร์ สองพันสิบสาม นะ ประมาณนี้ โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือการประกอบ ใครยังไม่เคยประกอบโครง เอ อาร์ ผมมีคลิปการประกอบโครง เอ อาร์ อยู่นะฮะ ก็อยู่ได้ใน playlist ของ mini four wd Basic นะฮะ แต่ถ้าใครประกอบโครง เอ อาร์ บ่อยๆ ก็คงไม่ต้องดูก็ได้นะ ประกอบง่ายมากนะฮะ ประมาณนี้ หายากจริงๆ แล้วแพงที่สุดในรุ่นละมั้งเนี่ย สิบสาม เนี่ย แพงสุดในรุ่นละ รุ่นอื่นๆเขาก็ราคายังไม่ถึงพันนี้ถึงพันไปแล้ว นะ โอเค ก็ให้ชมกันเฉยๆ ใครมีครอบครองเก็บไว้ดีๆนะครับ คิดว่าการจะรีครั้งหนึ่งก็คงยากนะฮะ ใครประกอบไปแล้วก็ยังมีราคาอยู่ก็เก็บไว้นะฮะ หรือใครร้อนเงินก็ไปขายได้นะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนกันดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปสมัครสมาชิกก็ได้ และเหมือนเดิมไม่พลาดก็คือขอบคุณไวรัส mini โฟวิลนะครับ สปอนเซอร์หลักของเรานะฮะ จำหน่ายอะไหล่และรถทามิยา มีลิงก์นะ มีลิงก์ใต้คลิป มีลิงก์ใต้คลิปทุกคลิปเลยเข้าไปคลิกลิงก์ดูเพจไวรัส mini โฟวิลได้นะครับ เพื่อซื้อของ ใครสะดวก Shopee ก็ Shopee นะฮะ มีลิงก์ทั้งสองประเภท ใครทักไปทางเพจไวรัส mini โฟวิลแล้วบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ โอเคครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ